เอ้ยยะเสือใต้บาเยิร์นนะครับไม่ทำให้ผิดหวัง 4-0 นะครับใครได้ตามไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับวันนี้เองเนี่ยเชื่อเซนส์ตัวเองครับดีที่สุดแน่นอนครับก็จัดมาให้เหมือนเดิมสำหรับ1คู่ตัวเน้นนะครับในช่องแอดมิน1คู่ตัวเน้นนะครับวันนี้ก็จัดมาให้นะครับแบบเน้นหนักๆเทหน้าตักนะครับตามมาได้เลยครับก็เป็นฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยวันนี้เจอเบิร์นลีย์ครับสำหรับคู่นี้เองเนี่ยในเกมคาราบาวครับที่ผ่านมานะครับถือว่า rotation เนี่ยมาเต็มบอร์ดทั้งคู่เลยครับโดยเฉพาะแมนซิตี้เองเนี่ยเอาเด็กลงค่อนข้างที่เยอะมากๆครับนะวันนี้ตัวหลักเองเนี่ยอย่างพวกฟิลโฟเดนนะครับเจโรมี่ดูกูตัวนี้ผิวไหวดังสายน้ำครับโยกทีหายนะครับเนี่ยรวมถึงกองหน้าตัวเป้านะครับอย่างโอลิงบราวฮาแลนด์นะครับตรงกลางเองเนี่ยก็จะเป็นอย่างพวกโรดี้นะครับเบนันโดซิลวาเองเนี่ย ในเรื่องตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากระแสเองเนี่ยในการเจออย่างเบอร์ลี่เนี่ยผมมองว่าเปิดมาเนี่ยค่อนข้างที่สวยนะ ปรับให้ผู้มาเยือนอย่างเบอร์ลี่เองเนี่ยลองได้2ช่วงตัว2ช่วงตัวปอปานะครับเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยก็ได้1ช่วงตัวคู่2ครับต้องบอกว่าระบบทีมของเป๊ปเองเนี่ยเป็นทีมที่เน้นการครองบอลเป็นหลักครับและแดนบนตอนนี้เองเนี่ยบอลคือ นักเตะแดนบนเนี่ย ช่วงนี้มันกำลังมั่นใจและฟอร์มดีเล่นเข้าขากันจัดเหลือเกินครับตลาดเองเนี่ยผมมองว่าโอกาสที่ซิตี้วันนี้จะข่มนะครับนะ อย่างเบอร์ลี่ได้แน่นอนครับเจอทีไรเสร็จกันตลอดเกมลีกบอลถ้วยในบ้านนอกบ้านยังไงก็แมนซิตี้กินขาดครับผมมองว่าแมนซิตี้วันนี้2ประตูไม่น่ายากครับให้เชียร์เจ้าถิ่นอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยครับ